ออกหน่วยสี่ห้าหน่วย
มะละกอพันปี
ตายอยู่แล้วตายอยู่กับลมไม่รู้
<laughs> ตั้งนานแล้วอ่ะ
ถอดยอด
ผักเอามาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ แต่มันจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จริงไหมก็ไม่รู้แล้ว อาศัยว่ามันเน่ามันมีพวก แบคทีเรียจุลินทรีย์ หนอนนี่ไม่มี <laughs> ยามาก แต่ว่ามันก็ เหมือนก็ยังดีกว่าพวกเศษหญ้าเศษอะไรอะเนาะ อินทผลัม นี่ก็ไม่ใช่ห้าปีขึ้นแล้วบ่นี่ต้นนี่
กว่าแล้ว
นานแล้ว รู้แต่ว่ามันนานแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เป็นเบี้ยเล็กๆกา ไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวจะทับ
ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆนี่โอ้ยมันแผ่วงกว้างนะใบมันนี่คุมใหญ่กว้าง
ตาเหลียง
ผักก็ที่เก็บมาจากตลาดเลยนี่เศษผัก ดีเบิ้งเน่าเบิ้ง ดูว่า มันจะเห็นการแตกต่างไหม หมักให้มันเน่ากับโคนต้นไม้นี่ ถ้าดีก็โอเคเลย เอามาเทใส่หนุนต้น ฝรั่งก็มี <laughs> เอามาใส่ก็ได้ ฝรั่งมะยม อันนี้ใส่มะละกอ อินทผลัม ก็ดูมีสีสันเนี่ยนะ <laughs> มันไม่แบบแห้งๆเหมือนหญ้าแห้งอย่างเงี้ย เออ พอเอาไอ้ผักสดใส่ลงไปมันก็ดูแบบ สดชื่นนะมันมีสีเขียวนะ โต้งมาแล้ว เตรียมตัวเข้าบ้านกันได้แล้ว ค่ำแล้ว เวิร์กนี้หน้าเล้า กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจังตอนเย็นน่ะ อีน้ำตาลออกลูกใหม่ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปดูให้ อีน้ำตาล